มาพบกับรายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเคสตัวอย่างที่มีประชาชนมาปรึกษาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ เคสนี้นะครับเป็นกรณีรถชนนะครับ ก็คือมีรถชนแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็คือเป็นทรัพย์สินเสียหาย ผู้ที่มาปรึกษาคดีเนี่ยนะครับ เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคือเขามาจากทางเอก ส่วนคู่กรณีมาจากทางโท ตามพรบจราจรทางบกแล้วนะครับ คนที่ทางเอกหรือทางโทเนี่ยถ้ามาถึงพร้อมกันต้องให้สิทธิ์ทางเอกไปก่อนนะครับ แต่ก็ข้อเท็จจริงของคดีนี้เนี่ยผู้ที่มาปรึกษาคดีเนี่ยมาทางเอกนะครับ แล้วก็ไปจะพ้นเป็นสี่แยกแล้ว แล้ว คู่กรณีอีกฝั่งมาจากทางโทนะครับ จุดชนเนี่ยก็คือตำแหน่งก็คือประตูด้านหลังซ้าย ซึ่งนั่นหมายถึงว่า ผู้ที่มาปรึกษาคดีเนี่ยเท่าที่ผมวิเคราะห์ดูเป็นฝ่ายที่ถูกนะครับ ในวันเกิดเหตุนั้นเจ้าพนักงานตำรวจก็มาตรวจที่เกิดเหตุมาถ่ายรูปถ่ายอะไรตามปกติ แล้วก็ไปที่สถานีตำรวจนะครับ ก็ได้มีทางที่ผู้มาปรึกษาคดีเนี่ยมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็ได้ตกลงกันยอดเนี่ยจะประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท นะครับพอได้ตกลงยอดกันปุ๊บในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยผู้ที่มาปรึกษาคดีก็รีบไปด่วนตัดสินใจ รับเงินจากคู่กรณีทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับ แต่ว่าตำรวจในใบบันทึกประจำวันตามที่ผมได้อ่านดูเนี่ยตำรวจลงว่าต่างฝ่ายต่างประมาทหรือภาษาชาวบ้านที่เราเรียกว่าประมาทร่วมนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับประชาชนทุกท่าน ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจจ่ายคู่กรณีจ่ายเงินให้คู่กรณีอีกฝั่งหนึ่ง นะครับหรือจะด่วนตัดสินใจยังไงเนี่ย เราอาจจะปรึกษาญาติพี่น้องหรือคนที่ไว้วางใจ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายหรือจะมาปรึกษาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ตามจังหวัดต่างๆที่ท่านสะดวก นะครับอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างก็อยากจะฝากท่านประชาชนหรือผู้ฟังทางบ้านไว้นะครับก่อนจะทำอะไรก็ต้องปรึกษานักกฎหมายก่อนครับผม